สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้อยู่กับผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์ ผมพามาอยู่กับรถรีโวทั้งสองคันเลยนะครับ ทั้งสองคันนี้เป็นตัวปรับโฉมใหม่แล้ว บอกไว้เลยว่าทั้งสองรุ่นหน้าหล่อนะครับ มาพร้อมกับเราเนี่ยจัดทรงให้ทั้งหมดแล้วนะครับรายละเอียดทั้งสองคันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะวันนี้ผมอยู่กับ Revo นะครับ เป็นหน้า Rocco ทั้งสองคันเลยนะครับ รถคันนี้ทั้งสองคัน เดี๋ยวผมพาไปดูคันสีขาวก่อนแล้วกัน คันสีขาวที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Toyota Hilux Revo ตัว J Plus นะครับ ตัวรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คศ สองพันสิบแปด นะครับ รถคันนี้สีขาวมุกหน้าใหม่ โฉมใหม่ทั้งหมดแล้ว ผมเปิดราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ จัดได้ล้นเลย ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ่ะ พาไปดูรายละเอียดด้านหน้ากันหน่อย ตัวนี้เนี่ยโตโยต้าทำการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวหลอดไฟเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว J Plus นะ หลอดไฟนะครับจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนตามปกติมาพร้อมกับไฟตัดหมอก ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม แล้วก็กระจังหน้าสีดำ ตรงนี้ตัดกันบอกไปเลยว่าสภาพเนี่ยสวยมาก รถคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้โอเค ไปดูด้านข้างกันนิดนึง อ่ะ ด้านข้างรถคันนี้นะครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็นตัวสูงเขาก็จะมาพร้อมกับตัวบันไดข้าง แล้วก็ตัวล้อแม็กอลลอยนะครับ ล้อแม็กอลลอยเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวล้อแม็กเนี่ยเต็มเต็มใหญ่ๆ ซุ้มล้อเต็มใหญ่เลยนะครับ ตัวยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบแปด ติดมากับรถ ตัวยางยังสภาพดีอยู่เลย รถวิ่งน้อยมากๆ โอเค ไปดูเลขไมล์กันนิดนึง ในส่วนเลขไมล์ตรงนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยมากเลยนะ ก็จะอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้คือเลขไมล์แท้เราไม่ได้มีการกรอไมล์ใดทั้งนั้น พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย power พร้อมกับก้านที่เป็นการที่เป็นก้านพวงมาลัยปรับใหม่ทั้งหมดแล้วนะ ตัวนี้จะมีเฉพาะโฉมใน minor change นะครับ อันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับ ที่เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด หน้าจอเทปวิดีโอต่างๆเป็นของเดิมจากโรงงานสามารถใช้การได้ตามปกติ ตัวแผงคอนโซลนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีรอยขูดรอยขีดรอยลอกรอยถลอกใดทั้งนั้นเบาะก็เช่นกัน สภาพเนี่ยเนียบมากอย่างกับรถป้ายแดงเลยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นมือหมุนรอยน็อตเม็ดอาร์ครถคันนี้ก็ยังคงอยู่ครบ บ่งบอกว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่ออะไรมาเลยนะครับ รอยน็อตเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบทั้งหมดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดูในส่วนด้านท้ายกันนิดนึง ตามสไตล์รถรีโวนะครับ ตัวนี้จะมีการปรับโฉมเข้ามาใหม่แล้ว แต่ด้านท้ายเนี่ยจะยังคงเป็นทรงเดิมเหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ ด้านท้ายจะเห็นได้ว่าตัวสติกเกอร์โลโก้ต่างๆ ตัว Toyota Hilux Revo ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมด โครเมียมมือเปิดตัวนี้ก็ยังคงอยู่ไฟเนี่ยไม่ได้มีการแตกเราไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับรถคันนี้มันสภาพแบบนี้เลย อ่าผมพาไปดูในส่วนเม็ดอาร์คด้านหลังกันนิดนึง รายละเอียดรอยน็อตเม็ดอาร์คนะครับจะเห็นได้ว่าเม็ดอาร์คต่างๆยังคงอยู่ครบรถไม่ได้มีการชนท้ายจิ้มท้ายมาแต่อย่างใดรถคันนี้ สภาพเนียบๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนห้องเครื่องรถคันนี้กันหน่อยนะครับ เหมือนกันในส่วนรายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะครับพาไปดูในส่วนของคานหน้าตัวคานหน้าเนี่ยถ้าคานมีการเปลี่ยนมานะครับจะไม่มีรอยที่เป็นรอยฝาโปร่งปิดตรงนี้นะครับตัวนี้เนี่ยคือคานเดิมของมัน บ่งบอกว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้โดนชนหน้าจิ้มหน้าชนหนักใดๆมาทั้งนั้นนะครับไม่ต้องพูดถึงในส่วนรอยน็อตด้านข้างเม็ดอาร์คด้านข้างนะครับยังอยู่ครบทั้งหมด นะตัวนี้ยังอยู่ครบหมดเลยแผ่นเพจต่างๆยังคงอยู่ครบสติ๊กเกอร์มอกยังคงอยู่ครบนะครับรอยน็อตฝาโปร่งไปเช็ครอยน็อตฝาโปร่งกันหน่อย อ่ะรอยน็อตฝากระโปรงตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีการขันตัวรถเนี่ยไม่ได้ถอดฝาโปร่งใดๆทั้งนั้นนะครับรถคันนี้ มาพร้อมกับเครื่อง สองพันสี่ และเบรก เอ บี เอส ระบบต่างๆใช้การได้ตามปกติทุกอย่างนะครับรถคันนี้สามารถเช็คประกันศูนย์ได้ตามปกติ โอเคไปดูอีกหนึ่งคันกันครับ อ่ะมาอยู่กับอีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เหมือนกันโฉมเดียวกันเลยแต่ตัวนี้จะเป็นตัว Z Edition นะครับที่เป็นตัว J Plus เหมือนกันตัวนี้เราทำการจัดการแต่งแม็กใหม่ยางใหม่ให้ตัวแม็กเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อย แม็กตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กที่เรียกว่าเซตยีราฟ นะตัวยางเนี่ยจะเป็นแก้มสูงขึ้นมานิดนึง นะครับตัวตัวยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเก้า แม็กเป็นแม็กใหม่ยางใหม่เราทำงานตกแต่งให้ครบชุดทั้งหมดแล้วด้านหน้านะครับมาพร้อมกับฝาโปร่งที่เป็นฝากระโปรงที่เป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับตัวนี้ไม่ใช่ Kevlar แท้นะเป็นสติกเกอร์ Kevlar นะครับ ด้านหน้าเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นของเดิมจากตัวรถนะครับ รถคันนี้ทั้งสองคันเลยยืนยันว่าเราไม่ได้มีการแปลงหน้าใดทั้งนั้นนะครับรถมารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมพร้อมสีดำตัดเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองคันเลยสภาพเนี้ยบมากโอเคเดี๋ยวผมพาเปิดดูห้องเครื่องกันหน่อย อ่ะรายละเอียดห้องยนต์รถคันนี้นะครับเหมือนกันทั้งสองคันคือสภาพเนี้ยบมากแต่รถคันนี้จะปีใหม่กว่านะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยนะประกันศูนย์เนี่ยยังคงเหลืออยู่หนึ่งปีเต็มๆนะครับ คันหน้าเหมือนเดิมรถเรานะครับ ตัวรอยฝาโปร่งก็ยังคงอยู่รอยน็อตไม่ดางต่างอยู่ครบ ตรงฝาโปร่งนะครับตัวนี้ อาจจะมีการถอดบ้างเพราะว่าต้องติดตั้งตัวสติกเกอร์ Kevlar นะครับแต่ห้องเครื่องอ่ะไปดูห้องเครื่องในๆกันหน่อย ห้องเครื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าห้องเครื่องยังคงอยู่ในสภาพที่แห้งมากๆตัวท่อนะครับมีการเปลี่ยนตัวท่อเป็นท่อแต่งแล้วถ้าลูกค้าไม่ชอบท่อแต่งก็เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนเป็นของเดิมให้ก็ได้นะครับตัวเครื่องมาพร้อมกับเครื่อง สองพันสี่ และเบรก เอ บี เอส นะครับ เหมือนเดิมสภาพเรียบๆโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อนะครับ รายละเอียดภายในรถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแต่ง อ่ะตัวนี้เป็นของแต่งเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของเดิมเขาจะแต่งมาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่งที่เน้นสวยงามนะครับ ไม่ได้โมเครื่องไม่ได้อะไรทั้งนั้น ตัวครอบเกียร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนเป็นของแต่งเหมือนกัน แต่ระบบทุกอย่างนะครับสามารถใช้การได้ตามปกติ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าตัวแผงคอนโซลเองเนี่ยยังคงสภาพที่ ดีอยู่เลยนะ ไม่ได้มีรอยลอกเลยถลอกอะไรทั้งนั้นนะครับเทปวิทยุต่างๆยังคงเป็นของเดิมทั้งหมดอ่ะเช็คเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโล ประกันศูนย์เหลือ หนึ่ง ปี ประกันศูนย์ของโตโยต้านะครับรับประกันอยู่ สาม ปี หนึ่งแสน กิโล รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โอเค พาไปดูในส่วนรอยน็อตเม็ดอาร์กันต่อ รอยน็อตต่างๆนะครับยังคงอยู่ครบทั้งหมดเม็ดอาร์ต่างๆ ด้านข้างประตูอยู่ครบทั้งหมดเลย ยืนยันนะครับว่ารถเนี่ยเราไม่ได้มีการกอไมล์แรงนั้นนะครับทั้งสองคัน ตัวรถมีประกันศูนย์สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ตามปกติยืนยันว่าไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆมาเลยนะครับ โอเค <coughs> ดูในส่วนด้านท้ายกันต่ออย่างที่บอกในตอนแรกนะครับว่าตัว ตัวท่อเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่เป็นตัวนี้จะเป็นท่อไทเทเสียงเนี่ยก็จะดังหน่อยนะครับนิดนึงสติกเกอร์ Toyota Hilux Vigo ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดฝาท้ายอ่ะพาเปิดไปดู ตัวฝาท้ายกันหน่อย ฝาท้ายนะครับจะเห็นได้ว่าเม็ดอาร์ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดเลย ยืนยันนะครับว่ารถทั้งสองคันเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆไม่ได้มีการชนท้ายจิ้มท้ายมาแต่อย่างใดเลยนะครับทั้งสองคันเลยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู ในส่วนด้านหน้ากันต่อนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับรถคันนี้ย้ำราคากันหน่อยทั้งสองคันเลยรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตัวรถเป็นปีคศ สองพันสิบเก้า ประวัติศูนย์ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดนะครับสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ตัวรถยังเหลือประกันศูนย์อยู่เต็มๆอยู่หนึ่งปีนะครับรถคันนี้เปิดราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนสีขาวตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่างกันยังไงตัวนี้เป็นตัวสูงตัวนี้เป็นตัวเตี้ยตัวนี้จะเป็นตัว Z Edition นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาโอเคลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสนใจทั้งสองคันนี้สามารถติดต่อผมมาที่ Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือถ้าถูกใจนะครับรถแบบนี้สามารถกดติดตาม Facebook Fanpage หรือ YouTube ประเสริฐเจริญยนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มาอยู่กับทั้งสอง สองคันนี้ก่อนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ